ข้างหน้าใช่ไหม
ข้างหน้า คือมันยิงอยู่ปะ พวกนี้แม่งมันรู้นะว่าเราจะลงแม่งเก็บเลยนะ
สวัสดีครับพี่น้องนักรบด่านเถื่อน วันนี้ต้องขออภัยที่ เวลาตรงอาจอาจจะตรงกับป๋าเกียงไกรไทยอ่อนกำลังไลฟ์สดอยู่อ่าดูย้อนหลังไม่เป็นไรนะครับ วันนี้วันที่สิบสี่ ผมอยู่ชลบุรีนะครับพอดีผมมาธุระกับ ทีมงานนักรบด่านเถื่อน วันธนาท้องถิ่นแล้วก็เลย มาเยี่ยมชมบรรยากาศแถวแถว ชลบุรีสักหน่อยนะครับว่ามีด่านหรือเปล่าพอดี ก็ขี่มาข้างหน้าไม่รู้จะมีหรือเปล่านะครับพี่น้องรอลุ้นเอาว่ามีหรือเปล่าถ้ามีเดี๋ยวผมจะลงไป เยี่ยมชมบรรยากาศ อของของเจ้าหน้าที่ ที่ว่าดู ตั้งด่านนะครับ แต่ตั้งหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับผมก็มาอ้าว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็เข้ามาชมกัน ก็เลยว่า ธนพลคนโก้รายงานตัว สวัสดีทุกท่านเข้ามาครับพี่สนั่นปทุมทองคุณพี่อดุล
โอ้มาลงแล้วนี่หว่านะ
อืม อืมเดี๋ยวโอ้ เดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดูนะครับโอ้มีด่านจริงครับมีด่านจริง มีด่านมีด่านมีด่าน ว่าเขาทำอะไรกันนะครับด่านนี้ นานๆจะได้มาเยี่ยมชมชลบุรี เออเราไม่สวมแมสไม่เป็นไรครับ
ว่าอ้าวว่าจะมากับพี่ศักดิ์
เราไม่ได้มาเอาพี่พันนาบัวพันนาพุ่มพเนียงนะครับวันนี้อ่าสวัสดีครับหน่อยอ้าวสวัสดีครับพี่พันนาพุ่มพเนียง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะแชร์เข้ากลุ่มให้
อ่าโอเคโอเคโอ้อยากเห็นนะครับว่า มีมีด่านอะไรตรงนี้ มีอาสานะครับมีอาสาด้วย มีอาสาด้วยแม่นไม่เป็นไร เดี๋ยวดูเจ้าหน้าที่ ตรวจอะไร บรรยากาศในค่ำคืนประมาณสภ.หนองขามสภ.หนองขาม เรียก เรียกรถ เดี๋ยวผมดูทางนี้ก่อนดีกว่า มีอาสาทางนี้ ปฏิบัติหน้าที่นะครับสามแยกจริงๆไม่น่าไม่น่ามาตั้งนะครับสามแยกเนี่ย สามแยก บรรยากาศ สวัสดีครับพี่น้องที่เข้ามาชมพี่ประสิทธิ์ สถานที่แบบนี้ผมว่าไม่ไม่น่าตั้งนะครับมันแคบสามแยกอะ ตั้งเพื่อ อืมสถานที่ก็แคบ เราดูวันนี้วันนี้มีโอกาสเราได้เยี่ยมชม เอาพี่น้องเราได้ได้ดูนะครับ เจ้าที่ปฏิบัติหน้าที่ เดี๋ยวผมผมจะขอไปชม ด่านทางนู้นหน่อย ว่าว่าเขามีอะไร เดี๋ยวดูดูข้อมูล อันนี้ เจ๊ อ่าสวัสดีครับผมนี่นี่นี่เจ๊มุกดาแห่งเมือง ชลบุรีระยอง เราไม่ได้มาก่อกวนนะครับเดี๋ยวเราเราจะไปดูบรรยากาศหน่อย เอาพี่น้องดูแล้วก็วิ วิเคราะห์กันนะครับว่าด่านตรงนี้มันสมควรจะมาตั้งไว้สามแยก นะว่าอันนี้พี่ศักดิ์อภิชัยนะครับวันนี้มีวันธนาทองทิพย์ พี่ศักดิ์อภิชัยแล้วก็วาสนานะครับ พี่พนาผู้มเนียงป่าเปงทองมนอิน นะครับ เรามาขอเยี่ยมชมหน่อยเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ แต่ว่ามันผมว่ามันโอ้โหดูดินะ แคบ แคบ แล้วสามแยกอะ ชลบุรี กวดขันวินัยจราจรเวลานี้ ว่าใช่ไหม เรียกหาความผิด เอาว่ากันไปนะครับ เออโอเคอารมณ์มารวยว่ากันไป คนเรามันใช้รถใช้ถนนมันก็มีบ้าง เราขอเยี่ยมชมเนี่ย ขอดูบรรยากาศการทำงานหน่อย ดีใจนะครับได้มาเยี่ยมชมชลบุรี อยากดูการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ เดี๋ยวผมจะข้ามไปหาพี่ศักดิ์อภิชัย เขาตรวจ เขาตรวจเพื่อ พี่น้องประชาชนลองตั้งคำถามว่าเขาตรวจเพื่อ เขาตรวจเพื่ออะไร คนขี่รถ เขาก็ขี่ เนี่ยมันก็เป็นซอยเล็กๆนะครับส่วนมากคนไทยผมมองว่าคนไทยอ่ะ ก็บ้านอยู่ตรงเนี้ยอาจจะไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกมานะครับ ก็ต้องว่ากล่าวตักเตือนกันไปได้กฎหมายพรบจราจรนะครับ ออกใบสั่งก็ได้แต่ว่ากล่าวตักเตือนก็ได้ นี่ก็รถอาจจะกลับมาจากตลาดนัด ยาบ้าเนี่ยครับเยอะเต็มบ้านเต็มเมือง นะครับแต่ว่า เอ่อเอาเวลาตรงเนี้ยนะครับบนท้องถนนเนี่ย ให้เขาใช้รถใช้ถนนโดยที่ว่า ไม่ต้องมาไม่ต้องมา เกะกะกีดขวาง เอาเวลาตรงเนี้ยไปจับยาบ้าดีไหมผมว่านะ ประชาชนก็ต้องการแบบนั้นยาบ้า ให้หมดจากประเทศไทย เหตุที่เกิดยิงกาดยิงกันที่หนองบัวลำพูอ่ะ มันก็น่าสลดใจนะครับ ไม่ได้ซ้ำเติมใครอ่ะแต่ว่าก็ถ้าเป็นลูกหลานเราเราก็รับไม่ได้ เพราะยาบ้ามันเยอะนะครับ เอาเวลาตรงเนี้ยรวมกันไปจับยาบ้าไม่ดีเหรอ ตอนนี้นรกด่านเถื่อนเราก็ลงพื้นที่กันแล้วก็เนี่ยนะครับมีเจมุกดา แล้วก็ไพวันนะครับแล้วก็ วาสนา แล้วก็มี พิศักดิ์อภิชัยนะครับวันนี้มาเยี่ยมมาไกลเลยสวัสดีครับพี่ครับผมสวัสดีครับ อุชื่ออุป่ะ <laughs> เชิญเข้ากล้องหน่อยโอ้เข้ากล้องไม่เป็นนะเด็ก เชิญเข้ากล้องไม่เป็นนะเด็ก ระดับผู้กอง ดูการปฏิบัติหน้าที่ อาจจะเป่าแอลกอฮอล์ เฮ้ยพฤติกรรมอย่างนี้ไม่ไม่น่าไม่น่าไปเรียกไปเรียกเขาเป่านะ เพราะว่าเขาขี่รถมาดีๆเขาไม่มีไม่มีอาการที่ว่าเขาเมา หรือว่าพฤติกรรม ที่ส่ออาการเหมือนคนเมาอ่ะเขาขี่มาดีๆแล้วไปเป่าเขาอ่ะ ไม่รู้นะ ดุลพินิจอ่ะ เอาดูการทำงานนะครับ ให้เป่า รถติดนะครับ รถก็ติด เอาเอาทุกดอกนะครับคุยโทรศัพท์ก็ว่าจะเอาครับ อืมว่า เอาชื่นชมหน่อยชื่นชมหน่อย <laughs> ขยันลงด่านนะครับท่านเอาครับครับ ก็ดูแลดูแลเราเราทำตามหน้าที่อ่า ตามรัฐธรรมนูญนะครับประชาชนเรามีสิทธิ์ ตามรัฐธรรมนูญนะครับ เขาเรียกเขาเรียกหน้าที่ของปวงชนชาวไทยนะครับ คุณคุณก็ไปดูถ้าใครสงสัยนะครับเห็บหมาที่สงสัยว่า อ่าตอนนี้ชลบุรีครับ ด่านหนองขามครับหนองขาม ชลบุรี
มาตลาดสวน
ตตลาดอะไรนะ
ตลาดสวนพระพรหมค่ะ
ตลาดสวนพระพรหม อ๋อตลาดสวนพระพรหมนะครับพี่น้องที่อยู่แถบนี้ก็ก็ดู มีอาสาอาสาหลายหลาย หลายคน
เจ้าหน้าที่มีสามนาย
ละเจ้าหน้าที่
นอกนั้นอาสาหมดเลย
อ๋อเป็นอาสาเยอะนะครับเจ้าหน้าที่มีสามนาย มีระดับผู้กองนะคนหนึ่งใช่ไหม ผู้กองไหม
ผู้กอง
อ๋อผู้กองคนหนึ่งนะครับด่านที่ไหนนะครับผู้เหล่าแดงก็ อยู่ตลาดนะครับ เราก็สังเกตการนะครับการทำงานของเจ้าหน้าที่ตอนนี้เราอยากให้ไป ทำในสิ่งที่ประชาชนเดือดร้อนมากกว่านะครับการตั้งด่านเนี่ยมันไม่ใช่แก้ปัญหา นี่สามแยกผมมองว่ามันยังมันยัง น่า ไม่น่าหาไม่น่ามาตั้งอะสามแยกอะ ทางร่วมทางทางร่วมทางแยกอะ เดี๋ยวเอารถน้อยแล้วผมขอไปดูรายชื่อชื่อผู้ควบคุมด่านหน่อย
ตรงนี้ เอฟ ซี มาว่าแจ้งมาว่าให้ตั้ง
ร้อยตำรวจเอกกิติศักดิ์ผู้กอง กิติศักดิ์ ผู้กองกิติศักดิ์ อันนี้นี่ครับผมผู้กองกิติศักดิ์ใช่ไหม
ครับผมนั่งอยู่ข้างหน้า
อ๋อนั่งอยู่นี่เหรอ
กำลังที่บันทึก
อ๋อเขาเขา
ผู้ต้องหา
เหรอ
ผู้ต้องหาสงสัย
อ๋อเขาคุมด่านอยู่นี่ใช่ไหม
เออแต่ใช่หรือเปล่าเราต้องไปสอบถามดูว่า
อ๋อ
เออต้องสอบถามก่อน
ใช่ไหม
กิติศักดิ์ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปไปดูหน่อยใช่ผู้กอง กิติศักดิ์ไหม
ไม่รู้ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ อยู่ข้างในป้อมนั่นแหละ
เหรอ
อ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านเลย
ตอนแรก
อ่าส อ๋อสอบถามหน่อยใช่ผู้กองกิติศักดิ์ไหมที่อยู่นี่อ๋ออ๋อจะได้ตรงกันผม อ่าอ่าผมผมอยากจะทราบเฉยๆว่าตรงกันไหม แล้วแล้วสองคนนี้มีมีอะไรครับผมไม่ได้ถ่ายหน้านะ อ๋อมีพาสปอร์ตเป็นต่างด้าวอ๋อเรามีเรามีอยู่นะเอาแสดงเขาก็ไม่มีปัญหาเราแสดงได้ เอเราพูดถึงว่าเราปวดฉี่แล้วขอขอเข้าห้องน้ำได้ไหมเนี่ย
ได้ได้
ตัวจีด้วยเหรอ
ไม่ปวดปวดฉี่
ปวดเยี่ยวปวดเยี่ยวปวดเยี่ยว
ปวดเยอะ อ่ะ จริงๆแล้วไม่น่าตั้งนะสามแยกอ่ะน่าจะตั้งจุดที่มัน
อ่ามันน่าจะเลยสามแยกไปนิดหน่อย
อืม ใช่ใช่มันมันอันตราย
สามแยกสักห้าไอ้ร้อยห้าสิบเมตรเนี่ยมันมันเราก็โอเคอยู่
ผู้กองครับ
กลางคืนมัน
ใช่ผู้กองป่ะ
ใช่ใช่ผู้กองกิติศักดิ์
ผู้กองครับกล้องนี้มันใช้ได้ไหมนี่ครับ
ใช้ได้ไหม
ครับผม
ผู้กองผู้กองครับ เรียนถามหน่อยครับกล้องกล้องนี้ใช้ได้ไหมเนี่ยครับ เหรอใช้ได้เหรอ
ใช้ได้เสียบไฟตรงไหนเอ่ย
ฮะ มีเสียบไฟไหมเอ้า
เสียบไฟตรงไหนเอ่ยขออนุญาตนะครับ
เสียบไฟได้ไหม ฮะ
ออนไลน์ป่ะ
กล้องออนไลน์เหรอ อ๋อไม่จับแล้วไม่เป็นไรหรอกคือแค่จับจับดู ไม่ได้รื้อครับไม่ได้รื้อแค่
ไม่ได้ลื้อไม่ได้ลื้อ
แค่แค่จับจะดู
มันไม่มีไฟเลย
ผมดูว่ามันต่อไฟ
อืม เพราะว่าไม่เห็นมีสายไฟต่อครับท่านก็เลย
ไม่รู้ตอนซื้อมามันก็ไม่มีอ่ะ
ดู เหรออ๋อมันเป็นอย่างนี้มาเหรอ
ออนไลน์แล้ว
อ๋อผมผมไม่รู้ผมไม่รู้
ไม่ต้องเป็นสายแล้ว
อืมครับครับครับ
อ๋อครับครับเขาชาร์จชาร์จในตัว
ครับ
เนี่ยคุณดูเนี่ยเนี่ย
อ๋อชาร์จในตัว
อ๋อโอเคโอเคครับไม่เป็นไรเนี่ยผม
ครับครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
<laughs> สอบถามกันเนาะเนาะพี่เนาะ
ไล่อยู่เอา
เออไหนไหนไหนเรามาแล้วเราก็เอออยากอยากดูหน่อยอยากชมหน่อย
เดี๋ยวไปไปรื้อกล้องผมทำไมก็ถามดูก็ได้
อ๋อครับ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 ผมไม่เห็นมีสายไฟ
ผมอะไรอยู่เนี่ยผมจับเขาเนี่ย
อ๋อครับครับ
โลถามไปเลย
อ๋อผู้กำกับ
ต่างถูกต้องครับโปร่งใสไม่ต้องกลัวหรอก
ครับครับครับ
ครับครับ
เราเราก็คุยกันดูเราสงสัยเราก็มาถาม
ที่ให้ความกระจ่างครับขอบคุณมากครับผู้กองครับ
เอ๊ะแล้วแล้วทำไมตั้งสามแยกอ่ะ <laughs> สามแยกดูมันมันจะอันตรายเปล่า
มันยังไงยังไงอยู่เนาะ
ฮะ ใช่ใช่ร้อยห้าสิบเมตรมันก็ระยะมันก็ยังไม่ได้อ่ะ ตามระเบียบอ่ะนะ มีตรวจเยี่ยวหรือเปล่าเนาะ ฮะได้ได้ถามยังมีตรวจเยี่ยวไหม เราไม่ได้ตรวจเยี่ยวเนาะ
เราเราต้องมาดู
มี
เหรอ
ครับวัดแอลกอฮอล์ครับ
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
แอลกอฮอล์เนาะ
วัดแอลกอฮอล์
แยกคนเมาออกจากถนนนะครับเพื่อที่ประชาชนทั่วไป
อ๋อ
ครับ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 เข้าใจครับตรง
เนี่ยก็จะได้ปลอดภัยนะครับ
ครับครับ
เจ้าหน้าที่
นั้นเข้าใจครับ
ครับครับ
เขาจับไม่ใช่นี่
เข้าใจเข้าใจ
ดีดีครับดีดี
นะครับจะเมาแล้วนะครับไม่มีครับตัวฉี่ไม่มี
เออดีดีดีครับบางทีตรวจฉี่มันเป็นการละเมิดเนาะแต่ว่าถ้ามันมีเหตุก็ไม่เป็นไรตรวจไปเถอะ
หมดแล้วเนาะ
แอลกอฮอล์อย่างเดียวครับแอลกอฮอล์อย่างเดียว
ตรวจสี่มันหมดแล้ว
เออใช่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 
นโยบายสิบห้าเมตรถือว่าเป็นผู้เสพนี่หมดแล้ว ไม่ต้องไป พูดถึงเรื่องสี่แล้ว
อืมไปหายาดีกว่าเนาะ
ยังไงมันก็
ไม่ต้องไปหาตรวจฉี่เนาะจริงๆแล้ว
ยังไงมันก็เจอสิบห้าเมตรอะถูกไหม
<laughs> โอ้วันนี้ยินดีมาจากหนองคายโอ้โหมาได้มาเยี่ยมชมด่านที่ ที่ชลบุรี
ผมเดี๋ยวสาวกล้องผมทำไง
อืมโอ้ทำไมปวดฉี่นี่ขออนุญาตเข้าไปฉี่ได้ไหมเนาะนี่เนาะ
ห้าครับ
อ่ะพี่พี่พี่อาสา ถ้าเราปวดฉี่นี่ขออนุญาตมีห้องน้ำไหมแถวๆนี้
นู่นนะตลาดนะ
โอ้ตลาดไกล
ครับเดินหลังไปไม่ไกลนี่
ละ
ตลาด เดินไป
อืม ครับครับครับโอเคพี่ขอบคุณมาก อ่ะก็ดูดูกันตามบรรยากาศที่ว่าเรา ธนพลได้มาได้มาแล้วอ่ะธนพลก็
เจ้าหน้าที่ตำรวจครับแต่ว่ารถคันนี้ผมมีภาษี
ฮะนี่รถ
เสียภาษี
คันนี้เหรอเอารถรถใครไม่รู้
อ่า ถ้ารถของใครเขาต้องเข้าใจเอาเองด้วยล่ะ
เอาผู้กองครับรถรถใครคันนี้ ภาษีไม่ต่อเลย หรือรถของตำรวจหรือเปล่า เอาผู้กองไม่ตอบอีก
ถามก็มารู้
เอาไม่รู้อีก
ไม่รู้ว่ารถของใครเอาไปจอดไว้นี่แหละ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอดูรอดูก่อนเดี๋ยว
เออเออแล้วรอดูนะ
รอดูนะพี่ศักดิ์นะ
อ่ารอดู
รอดูพี่ศักดิ์ว่าเดี๋ยวรอถามพี่ศักดิ์ก็เดี๋ยวผม
เพราะวันนี้เราเราไม่รีบอยู่แล้ว
เราไม่เรียกเราไม่เรียก
อ่าเราไม่รีบ
การทำงานเจ้าหน้าที่เราถ้าทำถูกต้องทำไปครับ
อ่าแล้วเราไปดูคันนั้นดิ
แต่ ไหน
ตาโลบอ่ะ
อ๋อตาโลเออไปดูตาโลก่อนนะไปดูตาโลหน่อย เขาเจ้าหน้าที่ก็ยังมาหาจับผิดประชาชนนะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราขอ
นี่นี่นี่รถรถคันนี้เสียภาษีไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนป้ายอ๋อป้าย
ดูป้ายป้ายเดี๋ยว
คันนี้เหรอ
อันนี้ใช่ไหมข้างหน้า
คันไหน โอ้ยมันมันไกลมันมันรถเขาเปล่าไม่ใช่รถเขาเปล่าอย่าเพิ่งไปถ่ายทะเบียน เฮ้ย ใช่ไหม รถตำรวจหรือรถชาวบ้าน
น่าจะเป็นรถอาสา
ล่ะ มีภาษีมีไหม เอ้า
ใครกระซ้างเนี่ยก็ต้องคิดเบิดอ่ะ
เอ้าอาสาตัวนี้รถอาสาตัวนี้
นั่นแหละจ้าบ่
เออ
นี่พ่อพ่อพ่อพี่
เอ้าภาษีไม่ติด
ภาษีไม่ติด
เอ้า
อันนี้รถอาสานะคะ
ขอขอคอ
แผ่นป้ายภาษีนะคะ
ขอคอ
เดี๋ยวเดี๋ยวถามอาสาหน่อย
ที่ว่ารถรถผมไม่ติดป้ายภาษี และนี่อะไรครับเนี่ย
มีป่ะ
อ่า
อ่าอันนี้อะไรพี่ก็ถ่ายไปเรื่อยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ทุกทีก็จะติดข้างนู้นใช่ไหมตาม
มันติดฝั่งนี้ได้ครับ
เอาโอเคพี่ก็อย่าเสียงดังกับผม
เออมันติดมันมันผมไม่ได้เสียงดังเลย
เออผมจะ
พี่บอกว่ารถผมไม่ติดป้ายภาษีก็
ไม่ดูกำลัง
ข้างนู้นข้างนู้น
นี่ป้ายภาษี
กำลังดูอยู่กำลัง
ไม่สีโอเคติดก็แล้วไปครับ
อ่า
เออไม่มีอะไร
เออพี่ก็ว่าไปเรื่อยอ่ะ
เออไม่ได้ว่าไปเรื่อยจริงๆมันต้องติดข้างนู้น
ไม่ไม่ไม่กลัวอะไรเราเราทำถูกอยู่แล้ว
ใช่ทำถูกก็ทำไปไม่เป็นไร
เราทำถูก
เออ
ขออนุญาตขอโทษขอโทษ
เอาประชาชนก็มีสิทธิ์ตรวจสอบเจ้าหน้าที่ได้เหมือนกัน ไม่ใช่เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบประชาชนอย่างเดียว
ค่ะเตรียมดูด้วยนะคะประชาชนแค่ตรวจสอบเฉยแค่มาสอบถามเฉยแต่ว่า
เออ
อาสาเขาได้
อ่าสวัสดีทุกท่านที่เข้ามา
ไทยธานี
<laughs>
ตอนนี้มีอยู่ไหม
ฮะ
ไทยธานี
ภาษาไหม
ห้าหก หกห้าหกห้า
พศอะไรอ่ะ
สอง
เดี๋ยวเดี๋ยววันวันที่
เอาวันที่ดู
พฤศจิกายนหกพฤศจิกายนนี่เลยแล้ว
เลยละ
เลยแล้วเลยแล้ว
เออตรงนี้เลยแล้วนะครับ
นี่ขาดแล้วตัวนี้ขาดแล้วหกพฤศจิกายน ตอนนี้มันหกพฤศจิกายนแต่จริงตัวนี้วันที่สิบสิบสี่พฤศจิกายนแล้ว
ครับครับ
ขาดแต่ก็มีโอกาสภายในสามสิบวันต่อได้
ต่อได้
ไม่เป็นไรภายในสามสิบวันก็ไปแจ้งต่อได้ไม่เป็นไร
ลบของผู้ภาษา
เอออาสาหรือเปล่า อันนี้ นี่อันนี้หกหกโอ้ยหกหกโอเคหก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 พศหกหกพศหกหก เอาวันนี้นักรบมากันพร้อมหน้าพร้อมตาเลย อยากจะมาดูเยี่ยมชมการทำงานของเจ้าหน้าที่หน่อย
การทำงานเจ้าหน้าที่
อืมถ้าทำถูกทำไปเถอะครับพวกเราพร้อมสนับสนุน แต่ถ้า มีอะไรที่เรานั่นเราก็ติติงสักหน่อย
ของกล้วย
เอา เอาของกล้วยๆ <laughs> อ๋อลากุมารยังเนี่ย ลาแล้วโอ้เสสังมังคลา
ห่อเฉยๆเนี่ยหยิบมากินนี่ทำไมอ่ะ
อ๋อขอโอเคโอเค อันนี้ พี่พนาพุ่มพเนียงวันนี้ดีใจนะครับมาจากหนองคายเลยธนาพลคนโก้รายงานตัว ได้มาเยี่ยมชมด่าน จังหวัดชลบุรีหนองเขตหนองขามตลาดอะไรผมไม่รู้
ไกลเลยค่ะ
ตลาดอะไรฮะ
ครับสวัสดีครับ
อืม
ตลาดก็ละกี
อืม เห็นเจ้าหน้าที่ทำงานแล้วก็ดีใจที่ว่ากวดขัน แต่ว่า ผมก็ติติงนิดนึงว่าสามแยกอย่างเงี้ยมันมันดูแล้วอาจเกิดอันตรายหรือ การจราจรอาจจะติดขัดได้นะครับไม่สะดวก สิ่งของที่วางกองนะครับมาตราสามแปดสามเก้าพรบจราจรจริงแล้วมันต้องมีหนังสือให้เราดูครับถ้าเราขอดูนะแต่เราก็ไม่ได้ขอท่านดูหรอกเรามาดูท่านเก็บแล้ว ถ้าท่าน โปร่งใสตรวจสอบได้เราสอบถามท่านต้องตอบเราได้นะครับ นี่เราเป็นประชาชน
ปกติปกติ
เรามาตามรัฐธรรมนูญตรวจสอบได้เจ้าหน้าที่ ไม่ใช่ตรวจสอบไม่ได้นะครับเพราะข้าราชการคือข้าราชการนะครับผมจะแปลให้ฟังข้ารับใช้ประชาชนนะครับถ้าประชาชนร้องขอหรือสอบถามหรือสงสัยในสิ่งที่พวกท่านทำ
เป็นเจ้านาย ไม่ใช่เป็นเจ้านายนะ
อ่า ไม่ใช่เจ้านายเรานะนะครับ
ใจผิด
<laughs> อย่าเข้าใจผิด
เข้าใจไหม
ข้าราชการนะครับ
เจ้านายนะจ๊ะ
ช่วยแปลให้หน่อย ถ้าคนที่รู้นะครับ เขาคือข้ารับใช้ประชาชน แต่ถ้าประชาชนร้องขอหรือสงสัยในข้อที่เราสงสัย ตำรวจก็ยังมาสงสัยประชาชนได้นะครับ ก็ก็ไม่เป็นไร อ่า เรามาตามรัฐธรรมนูญนะครับรัฐธรรมนูญ อ่าเขียนไว้ ผมไม่พูดว่าเขียนว่าว่าอะไรรัฐรัฐธรรมนูญ หน้าที่ของปวงชนชาวไทย นะครับ เราสามารถตรวจสอบได้เจ้าหน้าที่ทำงาน บางคนไม่เข้าใจว่าตรวจสอบไม่ได้ได้นะครับได้ไปดูมาตรา ของอ่าปวงชนชาวไทย ผมก็อยากมาดูนะครับเห็นลงเพจกันบ่อยๆชลบุรี หนองขามนะครับตรวจฉี่กันเยอะสมัยก่อนเดี๋ยวนี้ก็อาจจะเบาบางลงไปแล้วล่ะเพราะว่าเป็นการละเมิดประชาชนนะครับยาบ้าเต็มบ้านเต็มเมืองแต่พวกเราเห็นแต่เจ้าที่ส่วนมากอย่ามา ตรวจเยี่ยวนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็อาจจะรู้กฎหมายกันมากขึ้นแล้วล่ะ สวัสดีครับพี่สุเทพคำปิง บรรยากาศเวลานี้ก็ประมาณกี่ทุ่มกี่ทุ่มแล้วกี่ทุ่มแล้ว กี่ทุ่มแล้ว
ยี่สิบสองยี่สิบเอ็ด
ฮะเอ้ยสี่ทุ่มแล้วเหรอ เหรอ เออผมว่ายังยังยังสองสามทุ่มมั้ยเนี่ย วันนี้ธนาพลคนโก้รายงานตัวเดี๋ยวเดี๋ยวดูหน้าหน่อย รายงานตัวนะครับวันนี้เดินทางมาจากหนองคาย ก็มาพบปะเพื่อนฝูงมา มีธุระด้วยนะครับก็เลยแวะมาพอดีมาพบเจอด่าน ครับ ขออภัยที่ป๋าเกียงกำลังไลฟ์สดอยู่ก็ดูย้อนหลังแล้วกันนะครับ โอเคนะเดี๋ยวผมยุติการไลฟ์สดไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเดินทางไปธุระต่อนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับช่วยช่วยคอมเมนต์ด้วยความสุภาพด้วยแล้วกันนะครับเจ้าที่ปฏิบัติหน้าที่เราก็พร้อมสนับสนุนกันอยู่แล้วนะครับเอาโอเคไปก่อนพูดมากเบื่อ